สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ ที่จะมาทำนายดวงการงานการเงินความรักของคนทั้ง 12 ราศีนะคะว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรค่ะค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมษนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2559 อูรานอสเกิดขึ้นค่ะ อูรานอสเกิดขึ้นก็เป็นสัญญาณเตือนที่ดีในแง่ของการทำงานที่จะได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่จากคนรอบข้างนะคะ ยิ่งเราติดต่อในเรื่องของสื่อวงกว้างก็จะมีคนรู้จักคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณจะมองการไกลได้ดี มีทัศนะที่เขาเรียกได้ว่าลงทุนอะไรเนี่ยนะคะจับสินค้าตัวไหนก็จะได้เม็ดเงินคืนกลับมานะคะไพ่สี่เหรียญขึ้นมาปรากฏนะคะ เรียกได้ว่ามีความมั่งคั่งและมีความมั่นคงเกิดขึ้นในเรื่องของงาน ถ้าใครที่คิดจะลงทุนในช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ดีทีเดียวค่ะ ผลตอบรับก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเก็บออมในอนาคตมากยิ่งขึ้นนะคะ และลักษณะงานที่ส่งเสริมในแง่ของการทำงานที่ดีนะคะของชาวราศี เมษนะคะ ก็จะเป็นงานที่เกี่ยวพันกับผู้หลักผู้ใหญ่การเข้าไปหาคนที่มีชื่อเสียงหรือการทำงานในแวดวงที่จะต้อง ราชการหรือแวดวงที่รู้จักคนมีสีเยอะๆนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยนะคะมี เขาเรียกว่าต่อยอด connection หรือมีโครงการอะไรใหม่ๆใหญ่ๆกลับคืนกลับมานะคะ พูดถึงในเรื่องของหน้าที่การงานก็จัดว่าดีทีเดียวสำหรับชาวราศีเมษค่ะ ในแง่ของการเงินนะคะ เรามาดูการเงินกันได้ไพ่7ถ้วยขึ้นมา การเงินเนี่ยเรียกได้ว่ามีหลายแห่งที่คุณเนี่ยอยากจะรอเงินได้หรือว่ายังเก็บเงินไม่ได้อยู่ บางแห่งได้แต่บางแห่งไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาคุณจะปล่อยเครดิตปล่อยสินเชื่อใครต้องพิจารณาดูดีๆนะคะ หรือไม่ก็ พยายามปล่อยให้มันน้อยๆหน่อย เพราะว่าในเกณฑ์ที่เงินคุณอยู่ข้างนอกเนี่ยเอากลับคืนมาค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบหยิบจับมาใช้ได้ง่ายทันท่วงทีเลยทีเดียวสำหรับคนที่ ทำงานประจำทั่วๆไปนะคะ ระวังที่จะสิ้นเปลืองเงินทองกับของสวยๆงามๆหรือของไร้สาระของฟุ่มเฟือยต่างๆนานา เพราะว่าสิ่งล่อใจนะคะ มันมาล่อกระเป๋าสตางค์คุณในเดือนนี้ค่อนข้างเยอะต้องพยายามรัดเข็มขัดแล้วก็หักห้ามใจตนเองให้ได้นะคะ มองกันถึงในแง่ของความรักดีกว่าค่ะไพ่เด็กถือไม้เท้าเกิดขึ้นนะคะ คุณก็อาจจะวุ่นวายเกี่ยวในเรื่องของการงาน การริเริ่มอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ จนทำให้ไม่มีเวลาใส่ใจให้กับเรื่องของความรักนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ในเกณฑ์ความรักของคุณเนี่ยนะคะ ก็ยังดูดีอยู่ ยังไม่น่าเกลียดสักเท่าไหร่ แค่ไม่ค่อยมีความหวานชื่นต่อกันเท่านั้นเองนะคะ ส่วนสำหรับใครที่ยังโสดอยู่นะคะ เขาบอกว่าจะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาให้ความสนใจนะคะ ถ้าเป็นคุณสาวๆก็อาจจะมีหนุ่มๆที่ อ้อๆหน่อยนะคะมาหว่านเสน่ห์หรือเรียกได้ว่ามาให้ความสนใจคุณนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่แต่งงานแล้วนะคะก็อาจจะมีข่าวดีในแง่ของมีการมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นนะคะก็ลองไปทำกันบ้านกันบ่อยๆนะคะเผื่อที่จะได้มีครอบครัวที่อบอุ่นมากยิ่งขึ้นค่ะ